มินพีชญาเซตนี้ท่อนล่างทั้งเด็ดทั้งแซ่บมิกทองระย้ายังคอมเมนต์กลับมาครองตัวเป็นสาวโสดอีกครั้งแล้วจ้าสำหรับนางเอกซุปตา มินพีชญา วัฒนามนตรีหลังจากออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับไฮโซโอ๊ตพิทักษ์ปิดฉากรักห้าปี จากนี้ก็ขอ move on เพราะยังไม่เข็ดเรื่องความรัก ส่วนถ้าถามว่าชอบผู้ชายแบบไหน มินตอบชัดว่าชอบผู้ชายตลก เพราะเธอไม่ได้อะไรกับรูปร่างเลย ไม่ได้ยึดติด หลังจากโสดก็ดูเหมือนว่าสาวมินสวยและแซ่บขึ้น แถมยังฮอตสุดๆ เพราะกำลังจะมีผลงานใหม่ ประกบพระเอกรุ่นน้องอย่างวินเมธาวิน ในเรื่อง Double Sister แอปร้ายให้นายรัก และล่าสุดสาวมินก็ได้โพสต์ภาพสวยๆ แซ่บๆ เรียกเสียงฮือฮาได้ดีเลยล่ะค่ะ พร้อมแคปชั่นระบุว่าวันหยุดไปไหนได้บ้าง ไปนั่งข้างๆเธอได้มะ งานนี้ก็ทำเอาพระเอกหนุ่มรุ่นน้องที่เพิ่งโสดเช่นกันอย่างมิกทองระย้า ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าไม่อ่อนโยนเลย